แม่นต้องมาปักเขาว่าเอา
ครับผมนี่มาเจอ
ขั้วมันหลุดแล้วอะ
ผลไม้ไต้หวันครับนี่แตงโมยักษ์ครับผมนี่แหละ ครับผมแตงโมยักษ์ครับผมลูกนี้น้ำหนัก18 กิโลครับผม อ๋อแตงโมไต้หวันลูกใหญ่ น้ำหนัก18 กิโลครับผมดูใกล้ๆ โอ้โหไม่น่าเมื่อวานผมอุ้มแล้วหนักมากครับผม18 กิโล โอ้โห18 กิโลครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับผมอยู่ดีมีสุขครับบ๊ายบาย ครับผมแตงโมยักษ์ครับผมเมื่อกี้ลืมบอกไปว่า เจ้าของเขาบอกว่าให้ อย่าเพิ่งผ่ากินครับต้องเก็บไว้สัก 3-4 วันถึงจะอร่อยจะหวานมากครับผม วันนี้เพิ่งเด็ดมาใหม่ๆน้ำยังเยอะอยู่ให้มัน ความหวานให้มัน เยอะเพิ่มความหวานนิดนึงอย่าเพิ่งปาดกินว่างั้นนะเก็บไว้3-4 วันมากนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวตอน จะปาดกินจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคนะครับบ๊ายบาย